สวัสดีครับโปเต้ครับ จะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี โปเต้นะฮะ ในเรื่องของการตีกอล์ฟให้แบบสม่ำเสมอ หลายๆ ครั้ง เรียกว่าเกือบจะทุกคนเลยที่เคยมาเรียนกอล์ฟกับโปเต้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมาแก้วงสวิงหรือว่ามาพัฒนาวงสวิง หรือว่าได้เจอพี่ๆน้องๆหลายคนในสถานที่ต่างๆ ถามว่าโปเต้ครับทำยังไงมันถึงจะตีกอล์ฟได้แบบสม่ำเสมอ โอ้โห มันเป็นคำถามที่ถามง่ายแต่มันตอบค่อนข้างยาก เอาละฮะ โปเต้ได้ไป เรียกว่าอะไรนะ เรียงร้อยร้อยเรียงคำตอบมาให้ทุกๆคนทุกๆคนได้ฟังกันแล้วกันว่าจริงๆแล้วการจะตีกอล์ฟสม่ำเสมอนั้น เราควรจะต้องทำยังไงกับตัวเราเองบ้างนะครับ ข้อแรกเลยผมมองถึงเรื่องของสวิงขั้นพื้นฐานหรือ basic swing อันนี้สำคัญ ปกติแล้วผมเป็นคนที่สอนกอล์ฟที่เน้นเรื่องของ basic อยู่แล้ว ผมบอกกับทุกๆคนที่มาเรียนกอล์ฟกับผมหรือได้พูดคุยว่าจริงๆแล้วพื้นฐานสวิงของแต่ละคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าคุณมีสวิงอย่างไรคำว่าคุณมีสวิงอย่างไรคือสวิงของคุณนั่นเองนะฮะ คือคือเราไม่ต้องไปค้นหาเรื่องของคำว่าสมบูรณ์แบบในวงสวิงหรอกครับ มันหายากและมันทำค่อนข้างยาก แต่ให้คุณเรียนรู้ที่จะขอแต่ให้คุณเรียนรู้สวิงของคุณนะว่าว่าสวิงของคุณมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับวงสวิงของตัวเองซะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจกลไกการเคลื่อนไหวของตัวเราเอง หรือว่าสวิงของเราเองอะ่ะ มันจะทำให้เรามีภาพที่มันชัดเจนในการฝึกซ้อม อย่าใช้ความรู้สึกเป็นตัวตั้ง ใช้กลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวตั้งว่าในช็อตที่เราทำออกไปแล้วช็อตไหนที่ดีเนี่ย เราทำยังไง อะไรขยับบ้าง อะไรขยับก่อน อะไรขยับหลัง แล้วเราควรจะเรียงลำดับมันอย่างไร อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนข้อที่สอง คือเรื่องของวินัยในการซ้อม เอ่อนักกอล์ฟบางคนมีความรู้ มีความเข้าใจ สามารถตอบได้ อธิบายได้ แต่ความมีวินัยในการซ้อมเนี่ยไม่พอ คำว่าไม่พอหมายถึงว่า มันฝึกฝนร่างกายตัวเองไม่พอครับ กีฬาเนาะมันเป็นการทำงานภาคปฏิบัติ ยังไงคุณก็ต้องการฝึกฝนเยอะๆอยู่แล้ว ฝนอาจจะต้องฝึกฝนทุกวันด้วย ถ้าคุณต้องการคำว่าสม่ำเสมอ แต่การฝึกซ้อมนะโอเค บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่มีเวลาเข้าสนามไดรฟ์ไม่มีเวลาไปออกรอบ ผมบอกเลยว่า ทุกคนมีเวลาเท่ากันเนาะทุกคนรู้แต่ว่ามันติดเงื่อนไขบางอย่าง แต่เราจะยอมแพ้เงื่อนไขนั้นเหรอครับโดยส่วนตัวผมให้การบ้านกับลูกศิษย์ผมทุกคนว่าโอเคคุณไปซ้อมท่านะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าวงสวิงที่ดีที่สุดของคุณคือการสวิงลม นั้นอยู่บ้านคุณสวิงลมเลยครับ ซ้อมเยอะๆซ้อมให้ร่างกายมันจำซ้อมให้ร่างกายมันยอมรับว่าเราเนี่ยซึ่งเป็นเจ้านายของร่างกายเนี่ยต้องการที่จะทำให้เกิดกลไกการเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันก็ได้ ส่วนข้อสุดท้ายคือเรื่องของทำใจเลยครับ การจะตีให้มันได้สม่ำเสมอมันพูดง่ายแต่มันทำยาก ถ้าข้อหนึ่งไม่มีคือคุณไม่รู้จักวงสวิงข้อที่สองคุณยังพัฒนาตัวเองไม่ได้คือเรื่องของวินัย คุณก็ต้องทำใจเลยข้อสุดท้ายว่าเฮ้ยเราเข้าใจแค่นี้ ซ้อมแค่นี้ผลที่ออกมามันก็แค่นี้ ผมบอกกับทุกๆคนเลยว่าความคิดของ นักกอล์ฟมือใหม่นักกอล์ฟ amateur หรือแม้กระทั่งมือ single handicap เนี่ย ความต้องการที่จะเห็นผลงานที่ลอยออกไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันก็ระดับ พี จี เอ ทัวร์ครับคงไม่มีใคร ไม่คิดว่าอยากจะตีตรงอยากจะตีบอลเข้าหาเป้าหรอกทุกคนคิดเหมือนกันหมดครับ แต่คุณอย่าลืมว่า นักกอล์ฟก็มีเลเวลเนาะ นะครับเขาค่อยๆพัฒนาตัวเองไป ฉะนั้นคำว่าสม่ำเสมอมันมีอยู่สามข้อหลักๆเนี่ยครับ ลองเอาสิ่งที่โปเต้แชร์ไอเดียเนี่ยไปคิดนะครับแล้วก็ดูซิว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตรงไหนได้บ้างสู้ๆครับเราทำได้ครับเพียงแต่ว่า มีสามข้อนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองครับโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ